เสียงนี้คือเสียงประชาสัมพันธ์ของตำรวจจราจรสภ.ศรีบรรพตนะฮะ พี่น้องประชาชนที่ใช้ใช้ถนนอยู่ขณะนี้นะครับ ด้วยความห่วงใยของผู้บังคับบัญชา ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ตำรวจจราจร มาช่วยรณรงค์นะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นะ เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันปฏิบัติตามกฎจราจรนะ ผู้ขับขี่รถ จักรยานยนต์นะครับ ให้สวมหมวกนิรภัย สำหรับผู้ใช้รถยนต์นะครับ ให้คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเมื่อขับรถนะ เพื่อป้องกัน ลดอุบัติเหตุลดการสูญเสีย ด้วยความห่วงใยจากตำรวจจราจรสภ.ศรีบรรพตครับ